ที่แล้ว
ไปพลาดโดนหมัดเหรอ
ครับ
ดอกนั้นนี่เมาอะ
ไม่เข้ามาครับ
อ๋อไม่เมา
ครับ
เราพยายามเต็มที่แล้วเนาะ แต่พิกัดเนี่ยเราคิดว่ามันใหญ่ไปไหม
ก็ สวัสดีครับ
ก็เวทนี่แหละเอาอยากจะบอกอะไรเป็นแฟนบ้างเพชรมงคล
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับ ผมทำเต็มที่แล้วครับ
ครับผม
ครับ
โอ้วันนี้ทำไมร่างกายมาดีจังอะ
ซ้อมมาตั้งนานแล้วครับ
2 เดือนกว่า
อ๋อซ้อมนานเลย
ครับซ้อมตั้งแต่หลังโควิดแล้วก็ลงมาเลยครับ
เอานี่ไฟแรกเลยไหม
ไฟต์แรกของปีครับ
อ๋อก็ถือว่าโชว์สวยเลยวันนี้อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่ครับชูทรัพย์
ก็นายกลงมาให้50,000ก่อนต่อยครับก็ขอบคุณกำลังใจครับ ขอบคุณน้าจุ้มแล้วก็นายกครับที่ดูแลเป็นอย่างดีครับตั้งแต่มาอยู่ค่าย
ครับ ครับผม พี่จุ๋มครับวันนี้ผลงานเด็กเราถือว่าโชว์ได้สวยเลยเป็นไงบ้างพี่วันนี้
ครับ ตีไข่แตกได้ก็ดีใจครับเขาพูดกันเพราะเด็กเราคือลงมาซ้อมอยู่กับเราได้2
ครับ
เดือนกว่า ก็รอรายการก็เลยชกก็ดีใจครับ
อืม
ไปชนะช่อง7ด้วยครับ
ครับผม
แก้หน้าตวงทรัพย์นะครับ
โอ้โห
ครับ
ก็เอาคืนจากใครที่เสียตวงทรัพย์ไป
ครับ
นะชูทรัพย์เอาคืนได้แล้วนะเอาครับยินดีด้วยครับ